สวัสดีคนดูทาง Facebook สวัสดีคนดูทาง YouTube สวัสดีคนดูทาง TikTok ผมก็ วันนี้ผมนะ มีเมนูก้อยปลาผมนะ วันนี้จะก้อยปลาผมนะ ใส่มดแดงนะ นี่ผม เป็นปลาดุกเอ้ยปลาตองผมนะ ปลาตองกับปลาดุกนะ นี่ เห็นปะ ขั้นตอนแรกผมนะเราจะใส่ อันนี้มีหอมแดง มีมดแดง มีมะนาว มี ผักชีแล้วก็มี กระเทียมนะ ก็ได้ใส่มดแดงไป อืม ใส่มดแดงไปไปคั้นกันคนนะ เครือก้อย นี่นะ นี่ก่อน ใส่มดแดงนะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ปรุงรสนะ ใส่ผงปรุงรส ข้าวคั่วนะ ใส่ไป น้ำปลานิดนึง หอมแดงนะ ใส่ลงไป กระเทียม นี่คน ก้อยปลานะ ถ้าเอาไปคั่วนะ นี่ สุดท้ายใส่ผักนะผักชีลงไป อืม ก้อยปลาง่ายๆผมนะ คนหนึ่งคนลืมพริก ไม่บอกพี่น้อง
แล้วผมบีไม่ใส่อ่ะ
พริกผงนะคั่วเองนะ อืม เรียบร้อยทุกคน ก้อยปลา พร้อมเสิร์ฟ เนี่ย แซ่บๆพี่น้องกับแกล้ม อืม มาฐาน